มึงแดกอีกแล้วเหรอเนี่ยมึงจะแดกทุกวี่ทุกวันเลยมึงจะให้ตายอะไรไงคือมึงตายนี่ไม่ต้องใช้น้ำมะพร้าวล้างหน้าเลยมึงใช้อย่างนี้เลยไหม
แม่จ๋า
จะมาแม่จ๋าแม่เต๋ออะไรกันเนี่ยไปดูดิมึงแดกเลยจนกลิ่นออกมาเนี่ยพูดออกมาเนี่ยเป็นแอลกอฮอล์แล้วกูจะเมาแทนมึงแล้วเนี่ยมึงนั่งมึงนั่งลงมึงนั่งลงกลับบ้านถ้าไม่นั่งก็กลับบ้าน
แต่นมแม่บังกล้องพ่ออยู่
ไม่เป็นไรช่างมันมึงก็ชอบแบบนี้ไม่ใช่เหรอจะบอกสิว่าไม่ชอบบอก
ชอบแต่แม่อย่าเสียงดังสิพ่ออายเพื่อน
อืม มันอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นยังไงจะทำไมเหรอจะต้องให้ผัวนั่งเล่านี่มีความสุขสนุกสนานสบายใจเหรอมันมันไม่ใช่มันจะดีนะทำไมมึงอยากจะพักผ่อนมากเลยไงมึงพักผ่อนโรงพยาบาลไหมมึงจะไปโรงพยาบาลหรือจะไปไหนมึงบอกกูแค่นั้นแหละ
พ่อ
ไปบ้านเนี่ย
มึงไม่ต้องเข้ามาไอ้แจ๊ดตัวมึงยิ่งตัวดีมึงเคยถามเมียมึงจะคำไหมเคยดูแลเมียมึงไปไอ้หน่อยนี่มึงมึงบอกมึงมองอะไรนะกูไอ้บอลมึงมองอะไรนะกู
แม่
ไปไป
อายเพื่อนเขาแม่
เพื่อนมึงไม่ใช่พ่อกูพ่อกูเพื่อนมึงไม่ได้หากูไปนั่ง
ไป
แม่จ๋าแม่แม่แม่
ไปนั่ง มึงอีกตัวหนึ่งมึงเคยดูบ้างไหมว่าเมียมึงอะตอนนี้อยู่บ้านหรือเปล่ามึงอะตื่นเช้ามาเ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 มามึงเคยสนใจเมียไหมไปมึงหลบไปกูจะด่า
โอ้ย
ด่าเมียมันน่ะมันดีไม่ดีมันก็เยี่ยวใส่กระเป๋าเมียมันมึงว่ามันคนดีที่ไหนล่ะมันเมาแล้วมันรู้ที่ไหนที่เยี่ยวที่เยี่ยวมันรู้ที่ไหนกระเป๋าเมียมันไปเท่าไหร่มันหายากขนาดไหนมันยังเยี่ยวใส่กระเป๋าเมียมันเลย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ แป๊บนึง
ทำไม
เจ๊นี่สุดยอดมากเลย
แกนั่งแกนั่งถ้าเกิดแกไม่อยากเฉาปากฉันนั่ง
ไม่เจ๊เจ๊น่ะพูดสุดยอดเลยอีนี่ไม่พูดเลยนะครับ
ทำไม
พ่อพ่อมึงกูซ้ายขวานี่กูจะคิวแดกแล้วเนี่ย